ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 7 มิถุนายน 2565 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะเจริญภาวนาใหม่ ด้วยการศึกษาพระสัทธรรมร่วมกันค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสัพพาสวะสังวรสูตร ในส่วนของอรรถกถา อันเป็นการพรรณนาอาสวธรรมที่พึงละได้เพราะการเห็นค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็กล่าวในเรื่องราวของมิจฉาทิฏฐิที่ได้แสดงเอาไว้ในอรรถกถานี้นะคะ ซึ่งเราก็คงทราบว่ามิจฉาทิฏฐินั้นก็คือเหตุที่นำไปสู่อบายทั้งหมดอันประกอบด้วยเปรตอสุรกายเดรัจฉาน นรกทั้งหลายนั่นเอง ในเรื่องของมิจฉาทิฏฐินั้น ในที่นี้ได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ทิฏฐินั้นชื่อว่ารกชัด เพราะอาจว่าปราบได้ยาก ในสังสารวัฏอันยาวนานนั้น เรายังไม่สามารถปราบได้ ยกเว้นผู้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันไปแล้วนะคะ ในที่นี้ขอกล่าวในเรื่องของความเป็นปุถุชนเท่านั้นค่ะ ชื่อว่ากันดาร เพราะอาจว่าข้ามได้ยาก เพราะต้องข้ามด้วยมรรคคือโสดาปัตติมรรคเท่านั้น และเพราะอาจว่ามีภัยเฉพาะหน้า มิจฉาทิฏฐิจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำลงไป สิ่งที่คิด และกระทำออกมาด้วยกายด้วยวาจาเหล่านั้น รวมทั้งทางกายด้วย เป็นไปด้วยเหตุแห่งความทุกข์ในเบื้องหน้า โหดร้ายทารุณ ไม่มีอะไรทารุณโหดร้ายเท่ากับมิจฉาทิฏฐิอีกแล้วนะคะ เพราะว่าความทุกข์ทั้งปวงเหล่านั้น เมื่อมีชาติทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ความทุกข์แม้ในโลกมนุษย์นั้น ก็เกิดด้วยเหตุแห่งชาติทุกข์นั้นเอง และมีเบื้องหลังแห่งกรรมทั้งหลายเป็นปัจจัยค่ะ ด้วยเหตุนี้บุคคลผู้มีมิจฉาทิฏฐิอยู่นั้น จึงไม่สามารถจะรู้ได้เลย เพราะมิจฉาทิฏฐินั้นก็ไม่สามารถที่จะรู้ถูกเห็นถูกด้วยสัมมาทิฏฐิค่ะ ด้วยเหตุนี้การได้ศึกษาพระสัทธรรมที่พระบรมศาสดานั้นทรงตรัสไว้เพื่อเกื้อกูลให้เราทั้งหลายนั้นได้พ้นจากมิจฉาทิฏฐิและให้รู้ชัดว่าสัมมาทิฏฐิเท่านั้นที่รู้ว่าขณะนี้เป็นไปด้วยสัมมาทิฏฐิหรือรู้ชัดในมิจฉาทิฏฐินะคะ สามารถแยกได้อย่างชัดเจน รวมทั้งเมื่อมีมิจฉาสังกัปปะ ก็รู้ชัดว่านั้นคือมิจฉาสังกัปปะ รู้ชัดว่านั้นคือสัมมาสังกัปปะ เป็นต้นไปจนถึงมิจฉาสมาธิและรู้ชัดว่านั้นคือสัมมาสมาธิค่ะ ด้วยเหตุนี้ทิฏฐินั้นจึงเป็นเรื่องของความเสียดแทง เป็นเครื่องขัดแย้งกับสัมมาทิฏฐิ ชื่อว่าดิ้นรนไปต่างๆ เพราะอาจว่าดิ้นรนผิดรูป เพราะบางคราวนั้นยึดถือสัสสตทิฏฐิ บางคราวยึดถืออุเฉททิฏฐิ ชื่อว่าสังโยชน์ เพราะอัตถว่าเป็นเครื่องผูก ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าป่าชัดคือทิฏฐิและอื่นๆมากมายเป็นอเนกนะคะ สังโยชน์คือทิฏฐิดังนี้ บัดนี้เมื่อจะแสดงอัตถะคือการผูกนั้น นั้นแลของสังโยชน์ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสคำเป็นต้นว่า ทิฏฐิสังโยชนะ สังยุตโต ดังนี้ ในข้อนั้นมีเนื้อความสังเขปดังต่อไปนี้ว่า ปุถุชนผู้ประกอบด้วยทิฏฐิสังโยชน์นี้ ย่อมไม่พ้นจากชาติเป็นต้นเหล่านี้ อีกอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องพูดมาก เขาย่อมไม่พ้นไปจากวัฏทุกข์ทั้งปวง นี้เป็นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เราลองมาศึกษาว่าเมื่อไม่พ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงนั้น พระองค์ได้ตรัสไว้ในพระสูตรอื่นๆอีกมากมายนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษตัดหญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ ในชมพูทวีปนี้นำมารวมไว้ในที่เดียวกัน ครั้นนำมารวมไว้ในที่เดียวกันแล้ว กระทำให้เป็นหลาว ครั้นกระทำให้เป็นหลาวแล้ว ก็เสียบสัตว์ใหญ่ๆ ในมหาสมุทรด้วยหลาวขนาดใหญ่ เสียบสัตว์ขนาดกลางๆ ในมหาสมุทรด้วยหลาวขนาดกลาง เสียบสัตว์ขนาดเล็กๆ ในมหาสมุทรด้วยหลาวขนาดเล็ก ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ใหญ่ๆ ในมหาสมุทรยังไม่ทันจะหมด แต่หญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ในชมพูทวีปนี้ก็หมดเสียแล้ว ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ตัวเล็กในมหาสมุทรขนาดที่เสียบด้วยหลาวได้ โดยยากนั้นมีมากกว่านั้นมากนัก ข้อนี้เพราะเหตุไรเล่า ก็ภิกษุทั้งหลาย เพราะมันมากโดยตัวมันเล็ก ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อบายก็กว้างใหญ่อย่างนั้นเหมือนกัน จากอบายที่กว้างใหญ่อย่างนั้น ก็มีทิฏฐิสัมปันนะบุคคล ในวงเล็บบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิหลุดพ้นออกมาได้เขารู้ตามเป็นจริงว่านี้ความทุกข์นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ จากสังยุตตนิกายมหาวารวรรคนะคะ ในลำดับต่อมาเราก็ลองมาศึกษาต่ออีกเพื่อให้เห็นทุกโทษของมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นเหตุแห่งบาปนานาประการค่ะ การจองจำที่ทารุณเจ็บปวดภิกษุทั้งหลายความไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีวิริยะไม่มีปัญญาในกุศลธรรมมีอยู่แก่ผู้ใดเรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนจนเข็นใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัยภิกษุทั้งหลายคนจนชนิดนั้นเมื่อไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีวิริยะไม่มีปัญญาในกุศลธรรมเขาย่อมประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่าเป็นการกู้หนี้เพื่อจะปกปิดกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตของเขาเขาตั้งความปรารถนาอันเลวทรามปรารถนาไม่ให้ใครรู้จักเขาดำริไม่ให้ใครรู้จักเขาพูดจาเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขาขวนขวายทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขาเรากล่าวการปกปิดความทุจริตอย่างนี้ของเขานี้ว่าเป็นดอกเบี้ยที่เขาต้องใช้ ฟังแล้วนะคะมีตั้งแต่การกู้หนี้ด้วยการประพฤติทุจริตในกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นั่นเองนะคะก็คืออกุศลกรรมบท10ส่วนเมื่อเป็นดอกเบี้ยก็คือการปกปิดไม่ให้ผู้อื่นรู้ว่าตนเองเป็นผู้ทุจริตทั้งหลายค่ะ เพื่อนสพรหมจารีผู้มีศีลเป็นที่รักพากันกล่าวปรารภเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุนี้ทำอะไรอะไรในวงเล็บทุจริตอย่างนี้ มีปกติประพฤติกระทำอะไรอะไรในวงเล็บทุจริตอย่างนี้เรากล่าวว่าการถูกกล่าวอย่างนี้ว่าเป็นการถูกทวงหนี้นะคะเมื่อมีหนี้ก็เจ้าหนี้ก็ทวงค่ะก็คือเหตุเก่าในอดีตนั้นจึงถูกตำหนิติเตียนไม่ใช่เราไม่มีความชั่วเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ถูกตำหนิติเตียนก็ให้รู้เถอะค่ะว่านั้นเป็นการทวงหนี้ของอกุศลกรรมที่เป็นไปด้วยทุจริตทั้งทางกายทางวาจาและทางใจค่ะ เขาจะไปอยู่ป่าก็ตามอยู่โคนไม้ก็ตามอยู่เรือนว่างก็ตามอกุศลวิตกอันเป็นบาปประกอบอยู่ด้วยความร้อนใจย่อมเกิดขึ้นกลุ่มรุมจิตใจเขาเรากล่าวอาการอย่างนี้ว่า เป็นการถูกติดตามเพื่อทวงหนี้เพราะฉะนั้นอกุศลวิตกทั้งปวงนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆอาศัยเหตุปัจจัยนะคะที่ได้ทำบาปกรรมไว้แล้วรวมทั้งไม่ได้ฟังพระสัทธรรมและไม่มีโยนิโสมนสิการที่จะออกจากอกุศลเหล่านั้นแม้ไปอยู่ในที่ลับจึงถูกทวงหนี้อยู่อย่างนั้นไม่เข้าใจถึงความที่เป็นผู้รู้ชัดว่าสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรความคิดเหล่านั้นกลุ่มรุมไปเรื่อยๆไม่รู้ชัดว่าอกุศลเหล่านี้ที่กลุ่มรุมอยู่นั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่งเกิดขึ้นก็ดับไปหากมีความเข้าใจด้วยการศึกษาพระสัทธรรมนั้นละค่ะจึงจะออกจากความคิดผิดเหล่านี้ได้และก็มีความเข้าใจที่ปลอดโปร่งสามารถที่จะก้าวไปสู่การเจริญสัมมาทิฏฐิ ประพฤติกุศลธรรมต่อไปได้ซึ่งพระธรรมเท่านั้นที่จะเป็นตัวขัดเกลาเราทั้งหลายได้แต่นั้นหมายถึงว่าเมื่อฟังแล้วก็ต้องจดจำน้อมนำมาคิดไตร่ตรองและประพฤติปฏิบัติตามค่ะการทวงหนี้นั้นมีเกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิตของเราทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะหาทางออกได้ก็ด้วยการประพฤติตามพระธรรมคำสอน รู้ชัดซึ่งความคิดนั้นๆไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามเป็นสิ่งไม่เที่ยงเป็นนามธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป มีแต่ว่าเราจะต้องเร่งเจริญกุศลด้วยสัมมาทิฏฐิและความเข้าใจถูกต้องว่าสัมมาทิฏฐิที่เป็นนามธรรมเช่นกันนั้นต้องอาศัยการศึกษาธรรมฟังธรรม มีโยนิโสมนสิการจากธรรมะที่ได้ศึกษามานั่นเองนะคะสัมมาทิฏฐิจึงจะเพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้นได้ค่ะ ภิกษุทั้งหลายคนจนชนิดนี้ครั้นประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วกายหลังแตกการตายเพราะการแตกทำลายแห่งกายย่อมถูกจองจำอยู่ในนรกบ้างในกำเนิดเดรัจฉานบ้างภิกษุทั้งหลายเราไม่มองเห็นการจองจำอื่นแม้อย่างเดียวที่ทารุณอย่างนี้เจ็บปวดอย่างนี้เป็นอันตรายอย่างนี้ต่อการบรรลุโยคะเขมธรรม มันไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่าเหมือนการถูกจองจำในนรกหรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้เลย พระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นแหละจึงบำเพ็ญบารมี30ทัศเพื่อยังความเป็นสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระสัทธรรมเพื่อให้สรรพสัตว์นั้นได้พ้นจากทุกข์ค่ะและทรงแสดงแนวทางนั้นไว้ด้วยโสดาปฏิยังคธรรม4ประการอันเป็นองคุณเครื่องบรรลุโสดาบันค่ะในข้อแรกก็คือสัปปุริสสังเสวะคบหาท่านผู้ทรงธรรมทรงปัญญาเป็นกัลยาณมิตร สูงสุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้สามารถศึกษาได้มากมายค่ะทั้งในพระไตรปิฎกที่เป็นหนังสือในสื่อต่างๆเยอะแยะมากมาย ตามพระไตรปิฎกอรรถกถาและฎีกาเท่านั้นนะคะ 2. สัทธรรมสวนะก็คือสดับพระสัทธรรมใส่ใจเล่าเรียนฟังอ่านหาความรู้ให้ได้ ในธรรมะที่แท้จริงคืออริยสัจสี่ 3. โยนิโสมนสิการทำในใจโดยแยบคายรู้จักคิดพิจารณาความเป็นเหตุเป็นผลโดยถูกต้อง 4. ธรรมานุธรรมะปฏิปติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมะปฏิบัติธรรมถูกหลักให้ธรรมย่อยคล้อยตามธรรมะใหญ่สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของธรรมะทั้งหลายที่สัมพันธ์กันปฏิบัติธรรมนั้นๆให้สอดคล้องพอดีตามขอบเขตความหมายแห่งวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับธรรมะข้ออื่นๆกลมกลืนกันในหลักใหญ่ที่เป็นระบบทั้งหมดดำเนินชีวิตถูกต้องตามธรรมะ เชิญมาจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรมของท่านพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตค่ะ ซึ่งใน4ข้อของโสดาปฏิยังคะนั้นยังมีอีกนะคะ ก็ศึกษาในคราวต่อไปค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ